เวลา 16:38 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานหาดใหญ่ อำเภอคลองหอยโข่ง จังหวัดสงขลา โดยมีนายเจษฎาจิตรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา อธิบดีผู้พิพากษาภาค 9 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ผู้บังคับการกองบิน 56 พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้พลโทศานติ ศกุนตนาค แม่ทัพภาคที่ 4 กราบบังคมทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินขึ้นแท่น รับการถวายความเคารพ จากกองทหารเกียรติยศ 3 เหล่าทัพ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดปัตตานี เวลา 17:43 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว สนามกีฬากลาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี โดยมีนายสมนึกพรหมเขียว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดปัตตานี ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 15ผู้บังคับการตำรวจภูธรปัตตานี พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนจังหวัดปัตตานี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ก่อนจะประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานรางวัล การทดสอบการอัญเชิญ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 15 ประจำปี 2565 ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี เวลา 18:05 นาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงมัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี อำเภอเมือง ในการพระราชทานรางวัลการทดสอบการอัญเชิญ พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศครั้งที่ 15 ประจำปี 2565 ซึ่งจังหวัดปัตตานี โดยสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดปัตตานี และเทศบาลเมืองปัตตานีร่วมกันจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 12-14 กันยายน 2565 เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนให้พี่น้องชาวไทยมุสลิม รู้หลักธรรมคำสอนตามพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานอย่างถ่องแท้ และปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ตลอดจนเป็นการเสริมสร้างความสมัครสมานสามัคคี ความสัมพันธ์อันดี ระหว่างพี่น้องมุสลิมด้วยกัน และระหว่างพี่น้องต่างศาสนิก ในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอานัทวาโค ผู้ชนะเลิศการทดสอบการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานระดับประเทศ ประจำปี 2563 อัญเชิญพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน และนายสมานก้อพิทักษ์แปลความหมายเป็นภาษาไทย โอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการประกวดประจำปี 2565 ฝ่ายชายได้แก่นายวัฒนาอาบีดีน และฝ่ายหญิงได้แก่ นางสาวกัลยาณีมุมิ พระราชทานถ้วยรางวัลแก่รองชนะเลิศอันดับ 1 อันดับ 2 รางวัลชมเชย และพระราชทานโล่ที่ระลึกแก่คณะกรรมการตัดสินการประกวด และผู้สนับสนุนการจัดงานสำหรับประชากรส่วนใหญ่ของจังหวัดปัตตานีประมาณ80%นับถือศาสนาอิสลาม โดยศาสนาอิสลามมิใช่เพียงศาสนาให้คนนับถือเพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเท่านั้น แต่ยังเป็นระบบของการดำเนินชีวิต ตั้งแต่เกิดจนตาย ทุกย่างก้าวของชีวิตมุสลิม ต้องอยู่บนครรลองของศาสนาอิสลาม ชาวไทยมุสลิมจึงน้อมนำคำสอนในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน มาใช้เป็นหลักในการดำเนินชีวิต พร้อมกันนี้รองประธานผู้ทรงคุณวุฒิสำนักจุฬาราชมนตรี ผู้แทนจุฬาราชมนตรี ขอดูอาและขอพรจากพระเจ้า ถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี แล้วทรงมีพระราชปฏิสันถานกับผู้นำศาสนาอิสลาม
ความถูกต้อง ซึ่งต้อง
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณด้านหน้ามัสยิดกลางจังหวัดปัตตานีทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทาน ซึ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้กองแพทย์หลวงสำนักพระราชวัง และกรมแพทย์ทหารบก ร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานี โรงพยาบาลปัตตานี และหน่วยงานสาธารณสุขในพื้นที่ ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาประชาชน ซึ่งมีผู้มารับบริการจำนวน 514 คน โรคที่พบมากได้แก่ต้อกระจก ภูมิแพ้ขึ้นตา กระดูกสันหลังเสื่อม ข้อเข่าเสื่อม และภาวะหูเสื่อมจากสูงอายุ ในการนี้ทรงรับผู้ป่วยอายุระหว่าง 3 เดือนถึง 55 ปีจำนวน 6 คน ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ซึ่งป่วยด้วยโรคและอาการต่างๆ อาทิ โรคปากแหว่งเพดานโหว่ และโรคดาวน์ซินโดรม โรคลมชัก สาเหตุจากพังผืดบริเวณสมองส่วนลึกใกล้กับสมองส่วนความจำ ภาวะกระดูกของกะโหลกศีรษะมีรูรั่ว ทำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงสมองและไขสันหลังรั่วออกมาที่จมูก และผู้ป่วยที่ขาทั้งสองข้างได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกตัดขาบริเวณเหนือเข่าทั้งสองข้าง จากเหตุการณ์สร้างสถานการณ์ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรจากอำเภอต่างๆของจังหวัดปัตตานี รวมถึงสมาชิกแผนกปักผ้า จากศูนย์ศิลปาชีพ บ้านสำเภาเชย อำเภอปะนาเระ สมาชิกฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโรคโควิด -19 อำเภอยะหริ่ง ที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทาน ประกอบอาหารปรุงสุกใหม่ และถูกสุขอนามัย พระราชทานแก่ราษฎรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จด้วย วันนี้เวลา 10:30 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังโดมอเนกประสงค์ศูนย์เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ พระราชทานสิ่งของจำนวน 300 ชุด ภายในประกอบด้วย เครื่องอุปโภคบริโภคที่มีความจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต เช่น ข้าวสาร อาหารแห้ง ผ้าเช็ดตัว แป้ง สบู่ ยาสีฟัน แปรงสีฟัน ผงซักฟอก หน้ากากอนามัย ยา และเวชภัณฑ์ แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ในอำเภอสตึก และผู้แทนราษฎรที่ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ และอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์จำนวน 12 คน เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ ได้นำไปใช้บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และเป็นขวัญกำลังใจต่อไป ด้วยทรงห่วงใยสถานการณ์อุทกภัยที่เกิดขึ้นทั่วประเทศ ตลอดจนสภาพชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎร ทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้ประสบอุทกภัยที่ได้รับพระราชทานสิ่งของในครั้งนี้ ต่างรู้สึกปลื้มปีติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ โอกาสนี้ทรงติดตามสถานการณ์อุทกภัย และทอดพระเนตรระดับน้ำบริเวณริมแม่น้ำมูล ซึ่งเป็นเขตแบ่งพื้นที่ของจังหวัดบุรีรัมย์กับจังหวัดสุรินทร์ ทั้งนี้จังหวัดบุรีรัมย์ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโนรู ตั้งแต่วันที่ 27 กันยายนเป็นต้นมา ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ทั้ง 23 อำเภอ และเกิดอุทกภัยในพื้นที่ 13 อำเภอ บ้านเรือนถูกน้ำท่วมขัง 1,866 หลัง วัด 3 แห่ง โรงเรียน 4 แห่ง ถนน 113 สาย พื้นที่การเกษตรเสียหาย 252,375 ไร่ โดยในพื้นที่อำเภอสตึกมีสภาพภูมิศาสตร์เป็นพื้นที่รับมวลน้ำจากจังหวัดนครราชสีมา และลำน้ำสายสำคัญ 3 สายที่ไหลมารวมกัน คือลำตะโคง แม่น้ำมูล และลำชีน้อย ประกอบกับปริมาณฝนที่ตกหนักสะสมในพื้นที่ เป็นสาเหตุให้การระบายน้ำออกจากลำน้ำมูลล่าช้า เอ่อล้นตลิ่ง และเข้าท่วมขังเป็นบริเวณกว้าง ปัจจุบันอำเภอสตึกมีประชาชนได้รับผลกระทบใน 7 ตำบล 29 หมู่บ้าน บ้านเรือนถูกน้ำท่วมขัง 1,533 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหาย 29,698 ไร่ โดยทางจังหวัดบุรีรัมย์ได้บูรณาการกับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือและป้องกันไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่ชุมชนและพื้นที่เศรษฐกิจในเบื้องต้นแล้ว เวลา 12:30 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังศาลาเจ๊กแชตึง วัดสุปัตตนารามวรวิหาร อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในอำเภอเมืองอุบลราชธานี และผู้แทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยจำนวน 10 คน เพื่อเชิญไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ได้ใช้บรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นและเป็นขวัญกำลังใจ ทั้งนี้จังหวัดอุบลราชธานีได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุโนรูตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ใน 25 อำเภอ โดยมีปริมาณน้ำเฉลี่ยสะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2565 จนถึงปัจจุบัน รวม 2,382.3 มิลลิเมตรทำให้เกิดอุทกภัยในพื้นที่ 19 อำเภอ บ้านเรือนถูกน้ำท่วมขัง 6,170 ครัวเรือน ประชาชนได้รับความเดือดร้อน 18,588 คน พื้นที่การเกษตรเสียหาย 267,762 ไร่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรสถานการณ์น้ำในแม่น้ำมูล พร้อมกับมีพระปฏิสันถานกับหัวหน้าส่วนราชการในการเร่งให้ความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบให้สามารถกลับมาดำรงชีวิตได้ตามปกติโดยเร็วทั้งนี้อำเภอเมืองอุบลราชธานีมีสภาพทางภูมิศาสตร์เป็นพื้นที่รับมวลน้ำจากลำน้ำสายสำคัญได้แก่แม่น้ำมูลแม่น้ำชีและลำน้ำอื่นๆประกอบกับปริมาณฝนตกหนักสะสมในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีมีจำนวนมากส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวน 11 ตำบล 101 หมู่บ้าน 4,682 คน 1,313 ครัวเรือน วัด 7 แห่ง โรงเรียน 7 แห่งโดยทางจังหวัดอุบลราชธานีได้ดำเนินการประกาศพื้นที่ประสบสาธารณภัยเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินอุทกภัยพร้อมกับจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวจำนวน 55 ศูนย์มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนประสานการนำเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยตามศูนย์พักพิงต่างๆอย่างต่อเนื่องตลอดจนการบูรณาการหน่วยงานในพื้นที่ป้องกันไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมสถานที่สำคัญและช่วยเหลือให้ประชาชนก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ได้โดยเร็ว เวลา 15:31 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จไปยังเจริญนครฮอลล์ชั้น M ศูนย์การค้าไอคอนสยามเขตคลองสานทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ Weaving the Way A Journey of Thai Silk เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2565 ซึ่งกระทรวงการต่างประเทศจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติที่ทรงทุ่มเทพระวรกายในการอนุรักษ์ส่งเสริมและเผยแพร่ความงดงามของผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์แก่สายตานานาประเทศกว่า 7 ทศวรรษและพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานดังกล่าว นิทรรศการแบ่งออกเป็น 3 ส่วน ส่วนแรกถ่ายทอดเรื่องราวของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงประทับพระราชหฤทัยในความงดงามของผ้าไหมมัดหมี่ ตั้งแต่เมื่อครั้งโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงเยี่ยมราษฎรที่อำเภอนาว่าจังหวัดนครพนม เมื่อปี 2513 จึงมีพระราชดำริให้มีการส่งเสริมการทอผ้า และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ก่อตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อปี 2519 นอกจากนี้ยังจัดแสดงพระฉายาลักษณ์ในฉลองพระองค์ชุดผ้าไทยอันงดงาม ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ดีไซเนอร์ไทยและต่างประเทศนำผ้าไทย อาทิ ผ้ามัดหมี่ ผ้าแพรวา ผ้ายก และผ้าชาวไทยภูเขา ไปตัดเย็บเป็นฉลองพระองค์ ในการเสด็จเยือนต่างประเทศ และการเสด็จออกทรงรับพระราชอาคันตุกะ ตลอดจนการปฏิบัติพระราชกรณียกิจในโอกาสต่างๆ เป็นการเผยแพร่ความงดงามของผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ ส่วนที่ 2 รวบรวมเรื่องราวของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ในการสืบสานรักษาและต่อยอด พระราชปณิธาน เพื่ออนุรักษ์ ฟื้นฟู และเผยแพร่สมบัติทางวัฒนธรรมไทย โดยเฉพาะการส่งเสริมงานทอผ้าแต่ละท้องถิ่น เพื่อยกระดับให้มีความร่วมสมัยในระดับสากล และส่วนที่ 3 ได้รวบรวมผลงานที่ออกแบบโดยนักออกแบบชั้นนำระดับโลก ที่ใช้ผ้าไทยมารังสรรค์ เป็นกระเป๋า รองเท้า และเครื่องประดับ เป็นตัวอย่างในการนำทุนทางวัฒนธรรม มาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ โดยผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้จนถึงวันที่ 12 ตุลาคมนี้